ประทับเหนือ ราชอาสน์ ในพระราชตำหนัก กับยุวเรศเมียรัก ได้ผ่อนพัก อารมณ์ จะได้เลือดเนื้อเชื้อไข ที่เกิดอยู่ในพระครรภ์ อีกไม่ช้า ไม่นาน จะได้ช่วยกัน ป้อนนม อันนี้เป็นกลอนลิเกที่มันอยู่ใน พระมหาชนกอะนะต้นฉบับก็คือพรเทพพรเทวีนะซึ่งก็ผมได้เรียนรู้การร้องจากท่านนะนะจาก YouTube เนี่ยแหละนะครับ